สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะ ที่มาก่อนใครเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ค่ะ ลุงส่งจะส่งมาแต่ดึกๆอะค่ะ คุณผู้ชมตื่นมาก็เจอเลยเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็จะฟ้าวลงค่ะ รีบลงลาวพัฒนาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม ที่ลุงส่งเพิ่นส่งแนวทางมาให้เนาะค่ะเนาะ แบ่งปันมาให้คุณผู้ชม จินตนาขอกราบขอบพระคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอให้มันๆ ปังๆ สุขคนเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะคะ พี่ๆ น้องๆ ที่ให้ความสนใจกับแนวทางนะคะ เบิ่งอันใดก็ขอให้หมานให้ปังมื้อนี้ เป็นเดือนที่ 10 แล้วค่ะ คุณผู้ชม เดือนที่ 10 ของปี 2567 นะคะ เป็นเดือนที่ 10 แล้วนะคะ อีกจักหน่อยก็สิ้นปีค่ะ คุณผู้ชม อีก 2 เดือนเองนะคะ คุณผู้ชม มีความสมหวังกันบ้างในบ่น้อค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ความสมหวังขอให้เกิดกับทุกคนเด้อค่ะ ถ้ายังบ่สมหวังค่ะ ถ้าผู้ใดสมหวังแล้วก็เอาดีใจนำค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ตลอดปีนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ คุณผู้ชม รอบ่นานเลยเนาะค่ะ มื้อหนึ่งหายใจแทบบ่ทันค่ะ คุณผู้ชม สู้ๆ ต่อกันต่อไปเด้อค่ะ คุณผู้ชม สู้นำกันไปค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ เข้ามาดูแนวทาง แล้วก็ให้ความสนใจก็คือกดไลค์ กดแชร์ให้กับจินตนาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แนวทางทุกๆ แนวทางนะคะ ที่คุณผู้ชมเข้ามาดูนะคะ จินตนาก็ขอให้ทุกๆ คนมีความสุขในการดูนะคะ มีความเพลิดเพลินในการดูนะคะ เสียงจินตนาเป็นจังใดคะคุณผู้ชม เสียงดังฟังชัดบ่คะ หรือว่าอูอีอูอีอยู่เนาะค่ะ กะถ้าบ่ชัดบ่หยังกะบอกเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนากะพยายามนะคะ ที่จะพูดดังๆ ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าข้างบ้านเขาเจ้าคือสิว่าเป็นบ้าอยู่ผู้เดียว <laughs> แต่เว้าอีหยังแต่เดิกแต่ดื่น เว้าอีหยังแต่เช้าแท้ เว้าอยู่เบิดมื้อ เว้าอยู่ผู้เดียวว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยเนาะ คนบ่มีหมู่เว้าเนาะค่ะ มีเวลาแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะไปคุยกับคนอื่นค่ะ คุณผู้ชม ก็มาเว้ากับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ มาทักทายแต่เช้าเนาะค่ะ ในมื้อนี้ก็ขอให้มันๆ ปังๆ เทิงลาวเทิงไทยค่ะ คุณผู้ชม ได้ลาวมาเมื่อคืนก็ขอให้มันๆ ปังๆ ต่อค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปลาวมาก็มีความสุขกับไปลาวเนาะค่ะ ไปไทยอยู่ในไทยก็เที่ยวทั่วไทยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้แนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ปังค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลงต่อรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเด้อค่ะคุณผู้ชม ต่อจากคลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยกับการเดินทางนะคะคุณผู้ชม ก็จะเอาเก็บบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม ไปอีกอะโรงพยาบาลพุ้นนะคะ บรรยากาศของจินตนาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ คนมีโรคหลายโรคค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เอิ้นว่าได้ลองทุกอันทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ชีวิตลองทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม ลองผิดลองถูกค่ะ เหมือนกับแนวทางที่คุณผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ก็มีผิดมีถูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมื่อคืนของลุงส่งหลุดไปค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนา หันเข้ามาเรื่องลาวก่อนนะคะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของลุงส่งหลุดไป จินตนากราบขอโทษแทนลุงส่งเด้อค่ะคุณผู้ชม ผู้ที่ติดตามลุงส่งและผิดหวังเนาะค่ะ วันพุธนี้ไม่ผิดหวัง เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่ปราบเซียนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางของลุงส่งก็มีเข้ามีหลุดเหมือนท่านอื่นๆค่ะ เหมือนกับเซียนท่านอื่นๆนะคะ มีหลุดกับมีเข้า มีเข้าก็คือบางครั้งเพิ่นเข้าสี่ตัวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่างวดนี้ค่ะ ลุงส่งให้มาแค่สามตัวก็พอนะคะคุณผู้ชม มันหาซื้อยาก สี่ตัวซื้อยากว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม โอ้ย คันแม่นนั่นก็จับใส่กันเอาค่ะคุณผู้ชม บนล่างบนล่างใส่กันไปเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าลุงส่งไม่ได้เน้นว่าเป็นบนหรือล่าง เพิ่นเน้นแต่ว่าตัวหนักให้มาซื่อๆค่ะ ตัวมั่นใจซื่อๆเนาะค่ะเนาะ บ่แม่น เพิ่นบ่เน้นว่าเป็นบนเป็นล่างค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไปกลับด้วยเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปลาวพัฒนาไปกลับในวันเดียวได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทำเอกสารให้เรียบร้อยเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อ ไปกับลุงส่งค่ะ จะไปเหนือหรือใต้ เดี๋ยวจินตนาจะเป็นคนหิ้วกระเป๋าให้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ จะเก็บจะหยิบจะจับอะไรก็จับจ่ายใช้สอยได้ตามอัธยาศัยค่ะคุณผู้ชม ไปกับลาวพัฒนาลุงส่ง วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะคะคุณผู้ชม ค่ะ ลาวพัฒนาของเพิ่น วันพุธจะพาคุณผู้ชมปังไหม กลับไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอา จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ลุงส่งที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาดูนะคะ ให้กำลังใจกับจินตนานำนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชม คนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ที่กดติดตามใหม่ๆ จินตนาก็ดีใจค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าติดตามเพื่อดูแนวทางของใครนะคะ ก็ระบุนำในเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใต้คลิปนำนะคะคุณผู้ชม หรือจะทักทายโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรค่ะคุณผู้ชม จินตนามีไลน์ ID ไลน์ให้ค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่จะเข้ามานะคะ จินตนาจะกะดีใจค่ะ เพื่อที่จะ เห็นคุณผู้ชมเข้ามาเพื่อที่จะดูแนวทางนะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็ดีใจเนาะ เอาไปดูแนวทางของลุงส่งค่ะ คุณผู้ชม พูดมานานแล้วนะคะ วันพุธนี้ค่ะ คุณผู้ชม เจอกับลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 7 กับ 6 ค่ะ 7 กับ 6 นะคะ คุณผู้ชม บนล่างค่ะ แล้วก็มี 72 73 78 ค่ะ คุณผู้ชม หลัก 7 ก็มี 72 73 78 เน้นที่ 72 แล้วก็ 78 ค่ะ แล้วก็ 6 วิ่ง 6 ก็มี 64 65 แล้วก็ 96 ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเน้น 64 กับ 96 นะคะ เป็นตัวเน้นค่ะ แล้วก็ตัวกันค่ะ คุณผู้ชม กันไว้นำแน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ เทื่อมันมาเนาะค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็เลยให้มากัน 57 กับ 67 เนาะค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ คุณผู้ชม ส่วน 3 ตัวค่ะ มี 3 หางนำกันค่ะ คุณผู้ชม 672 596 อันนี้เคยออกมาแล้วเด้อค่ะ คุณผู้ชม อาจจะออกมาอีกก็ได้ค่ะ 864 ค่ะ คุณผู้ชม เอา ขอให้หมาน ขอให้ปัง แนวทางของลุงส่งขอให้มาเด้อค่ะ สามตัวแตกเลยนะคะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันพุธนี้นะคะ เจอกันค่ะ คุณผู้ชม <coughs> เจอกันค่ะ คุณผู้ชม ขออภัยค่ะ <laughs> เอาค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะให้ดูของหมึกคนละสีกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ใช้คุ้มค่ามาก <coughs> คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ <laughs> บ่ทันมีรายได้เนาะค่ะ คุณผู้ชม ใช้ให้คุ้มค่ามาก เป็นนำหมึกจางบ่ หือแนวทางเลยบ่เข้า ค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 7 กับ 4 72 73 76 46 47 48 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนามั่นใจหลายค่ะ คุณผู้ชม มื้อคืน 76 ต้องมาละว่าซั่น 72 ต้องมาละว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม จัดหนักเลยค่ะ มื้อคืน ตีลังกาไวค่ะ โอ้ นะคะ คุณผู้ชม มันอะไรมันไม่แน่ไม่นอนค่ะ คุณผู้ชม มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ กะผิดหวังไป ขอโทษขออภัยค่ะ คุณผู้ชม สำหรับแนวทางที่หลุดไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ จินตนาเคยเตือนอยู่เสมอนะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่บอกค่ะ คุณผู้ชม ก็เป็นอย่างที่บอกอีหลีนะคะเนาะ แต่วันพุธนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์เป็นวันปราบเซียนแล้ว วันพุธต้องเข้าค่ะ วันพุธต้องมาแน่นอนนะคะ คุณผู้ชม เอา ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ขอให้มันๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สำหรับวันพุธนี้ค่ะ ลาวพัฒนา วันพุธ ปังๆ ไปกับลุงส่งกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ